พาไปมั่วเลยเพราะว่ามันเป็นทุ่งนาเนาะ นี่น้อๆเลยครับที่300,000เลยนี่หน้านี่บักพริกด้วยครับนี่บ่มันดอกไม้เด้นี่ผู้พอเป็น
เป็นผู้อาศัยผู้มาเฮ็ด
ผู้อาศัยเขา นี่เฮาเว้ากันตอนนี้คือแม่สอนจะทงหน้าทั้งพุ่นเลยพวกนี้พุ่นสุดลูกหูลูกตาของเรา บักพริกช่อดอกไม้
มันจะเป็นจุด
อ่ะมื้อนี้มา เล่นทงหน้าใหญ่จอยแม่แต๋ว อยู่บ้านหัวขวาครับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นเฮ็ดหน้าปังอ่ะปีละ2เทื่อหน้าปังปีละ3เทื่อ คือเฮ็ดหน้าน่ะปีละ3เทื่อว่าไงเป็นตาสะอ่อนคักบ่อำเภอกมลาไสยน้ำนี่มาจากน้ำซี่แม่นบ่คือน้ำโอ้มาจากเขื่อนลำปาวครับน้ำมาจากเขื่อนลำปาวบ้านนี้บ้านใหญ่จอยทันทีหน้าเพิ่นบัดอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณตีซะ2 กิโล
เอาใส่เขาน้ำแหน่ปูยังงาม
บ้านนี้ใหญ่จอยก็เลยให้คุณครูปัญญานี่เพิ่นมาติด แผงโซลาร์เซลล์นี่ครับแผงบักใหญ่เลยเด้นี่ มัน เงื่อนน้อยหลังนึงรถแผงบักใหญ่นี่
มันบ่มีเลยคน
นี่ครับทงหน้าใหญ่จอยนี่รอบที่เท่าไหร่เลยใหญ่จอยนี่เบิ่งแหน่นี่3รอบนับกับหน้าปีครับนี่กำลังงาม โอ้หน้าใหญ่จอยแล้วสุดลูกหูลูกตาพุ่นเด้อ พุ่นละ พิมพีไกลๆทางพุ่นล่ะนี่นานพริกครับเห็นว่านานพริกงามๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งมุมสูงก่อนเนาะเบิ่งมุมสูงว่าทีหน้าใหญ่จอยนี่กว้างขนาดใดมันทั้งหมดจักไร่กันใหญ่22ไร่ครับเบิ่งแน่แต่สะอ่อนครับบ่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมสูงก่อนเด้อเบิ่งมุมสูงเดี๋ยวสิพาเบิ่งปลาบักพริกบัดนี้ใหญ่จอยแล้วว่าเราปลูกบักพริกปลูกเล่นๆเด้ ปลูกเล่นๆโอ้หลายร้อยต้นงามดกนี่ขนาดเจ็บไปแล้วเด้นี่ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับ มาเล่นทงหน้าใหญ่จอยอยู่บ้าน หยังก็ใหญ่ บ้านหัวขวาครับอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นเฮ็ดหน้าปีละ3เทื่อคือเบิ่ง เบิ่งมุมสูงแล้วบัดนี้สิเบิ่งมุมต่ำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันป่าบักพริกลาวโอ้ยจะสะอ่อนเก็บซุมื้อมันว่าไงใจ เก็บซุมื้อครับมื้อละจักกิโลก็โอ้มื้อละ10-20กิโลเบิ่งแน่แต่สะอ่อนคักบ่เอ้า เบ้าไปก็ยายห่าง เบิ่งครับเบิ่งทงหน้าบัดน้ำเต็มเป็นแต่สะอ่อนคักบ่เบิ่งแน่ นี่บัดนี้นี่หนานพิษน้ำบักพริกครับพริกบ้านเฮานี่ครับเบิ่งแน่โอ้ยไปตะกินกับก้อยแซ่บคักแน่แท้ กินกับสมตอนแหมโอ้ยเบิ่งในนี่ครับยายใจครับ ปีนี้น้อๆเลยครับที่300,000เลยนี่หน้านี่ ที่300,000ขายสดๆเลยโลละ10 บาทมันบ่ตอนนั้น
10 บาทครับ10 บาท
โลละ10 บาทได้
10 บาท40 ตังค์
จักตันก็ว่าบางหัน
ว่าหันตรงนี้มันได้ตรงนี้7 ตัน ตรงนี้12 ตัน
โอ้
ตรงนี้ไม่ได้เฮ็ด
รวมแล้วก็30 ตัน โอ้เอาบวกกันคูณกันเอาเด้อตันละ10 บาทไล่กันเอาโลดจักสิได้จักหมื่นจักแสน
ตันละหมื่นกว่า
เอ
โล10 บาทกว่า
อ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งนานบักพริกบาทนี่ฮะบักพริกช่อดอกไม้
ครับ
ใส่เป็นได้บักพริกช่อดอกไม้เลย
ไปประดับบ้าน
โอ
นี่มันสิเป็นซ้อยามมื้อเช้ามันสิ้งาม
งามแม่นบ่
เป็นซ้อครับ
นี่ขนาดตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายเนาะ
ครับ
แสดงว่ายามมื้อเช้านี่มันสิเป็นช่องาม
อันนี้เจ็บแล้วเด้นี่คันว่าเจ็บนี่มันซ้อ
โอ้นี่เก็บออกแล้วมื้อเช้าก็เก็บมื้อวานก็เก็บ เบิ่งแหน่บักพริกเป็นช่อดอกไม้พะนะ
ไอ้เจ๊ก็เจ็บแล้ว
โอ้ก็แม่น
นั่น มันโมมัน
ยามมื้อเช้านี่คือสิงามเนาะ
งามเพิ่นสิขึ้น
มันสิขึ้นสางลางเบิ่งแหน่ นี่เบิ่งฟังทางขวาก่อนครับนี่ เบิ่งฟังทางขวา บักพริกช่อดอกไม้พะนะ นี่ขนาดเก็บแล้วเด้นี่มื้อเช้าเก็บซุมื้อ เก็บซุมื้อเบิ่งแหน่โอ้ยเป็นตาสะอ่อนแท้ พุ่นน่ะ บักพริกช่อดอกไม้พะนะว่า เบิ่งแหน่งามคักงามแน่โอ้ยงามเป็นแต่กินกับบันส้มบ่ <laughs> กินกับก้อยกับส้มเนาะผู้กินเป็นแต่ผู้เฒ่าเขาบ่กินดอกว่ากินได้แต่แบบสุกๆโอ้งาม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 เบิ่งแหน่
นี่ช่วงนี้มันเป็นซ้อ
นี่เป็นช่อนี่ขนาดเก็บแล้วเมื่อมื้อเช้านี่ก็เก็บ
ไอ้เจ๊มาเจ็บแล้วว่าหัน
โอ้เอาเก็บมาเก็บแล้วว่าหันเบิ่งแหน่ครับบักพริกแม่เบิ่งแหน่
นี่มันสิเป็นซ้อ
นี่ขนาดเก็บแล้วเด้นี่
ช่วงมันสิเป็นซ้อ
เบิ่งมันเป็นช่อครับเบิ่งมันเป็นช่อ บักพริกเด้อครับนี่บ่มันดอกไม้เด้นี่ เนี่ยบักพริกเด้นี่
มันแม่นไปหมดเลย
ป๊าด ใหญ่ใจเจ้าก็จะมาปลูกบักพริกได้งามแท้ปลูกหลายๆกินอยู่บ่
ก็กินอยู่แหละเนาะ
โอ้ก็กินอยู่แล้วเนาะเอา ย่างไปเบิ่งอีกครับเบิ่งข้างทางขวากันครับ ข้างทางขวานี่ ข้างทางซ้ายก็งาม
นี่ผม
แม่สอนจะถงหน้าทั้งพุ่นหรือพวกนี้พุ่นสุดลูกหูลูกตาของเรา
ปวดป้าไม่หมดละ
20-30 ไร่ว่าซั่นโอ้ นี่เบิ่งครับบักพริกช่อดอกไม้พะนาวาแม่
งามนี่
ปาดงาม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 
เอ้าไอ้
โอ้ย
เอ๋ก็บ่เจ็บออกไปเหมือนว่า
มันว่าเก็บมือละ10-20 กิโลว่าซั่น คือเก็บมือละซ้ำนี่หนึ่งที่จริงอ่ะเก็บมือได้หลายกว่านี้ก็ได้แม่นว่าไงใจ
3 มื้อเก็บทีหนึ่ง
3 มื้อเก็บทีหนึ่งหัก
ได้อยู่ 10 โล
โอ้ เบิ่งแน่ บักพริกบักพริกบักพริก
สิเสียว่าจังได๋บาดผมว่าช่อดอกไม้คือบ่
เอากะแม่นตัวนั้นนี่บักพริกช่อดอกไม้
มันสิเป็นซ้อๆเด้
มันสิเป็นช่อๆเนาะ
เบิ่งยามมื้อเช้ามันสิบานงามๆในยามมื้อเช้าพอสิมันก็หน้าบ่ายแล้ว
ครับ อันนี้ปลูกตั้งแต่เดือนใดนี่
เดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกา
ครับ
หันนับระยะเวลาแล้วพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนา5 เดือน
ครับได้กิน
ได้กินเลยงามอีกต่างหากเนาะ
ตัวนี้เป็นรุ่นหมู่สุดซุ่มนี่เป็นบักพริกบ้านมันสิได้กินก่อน
โอ้บ่ โอ้ข้างทางซ้ายตัวนี้เป็นบักพริกบ้าน
พริกบ้านอันนี้มันบ่
โอ้บักพริกบ้านสังเกตว่าเพิ่นสิว่าเป็นช่อ
ครับ
อันนี้บักพริกบ้าน โอ้นี่บักพริกบ้าน
หลายสายพันธุ์มันหลายสายพันธุ์
มันหลายสายพันธุ์
เพราะเกิดเจ็บ
ทั้งพี่อันนี้ก็บักพริกหยังก็สันสิว่าเป็นช่อนี่
ช่อดอกไม้เหมือนละผมเอา
เป็นช่อดอกไม้เขาเอิ้นเขามีชื่อบ่
จากนี้ไปตรงนี้ ผมมาตั้งเอาดิครับ
โอ้ใหญ่จ่อยมาตั้งเอาว่า
มัน
บักพริกช่อดอกไม้
โอ้ มัน
มันเป็นช่อ
เป็นช่อเป็นแต่สวรรค์นี่นี่
มันเป็นช่อไปแต่สะอ่อนมันละงามเนาะ
ผมว่าจะไปปลูกบ้านเมธ ใส่ถางไว้
โอ้เอาไปปลูกบ้านเนตรประไพครับบ้านเนตรประไพก็คือบ้านจัดสรรครับที่ทางออกจากกาฬสินธุ์เขาเลดก่อนฮอดไฟแดงเขาละเอียด
แต่ว่าสิงามเนี่ย
โอ้งามงามงาม
ไปใส่กระถาง
แม่นใส่กระถางเฮ้เฮ็ดขายก็ดีได้ไง
ไว้หน้าบ้าน
เนาะ
<laughs> มันเป็นหน่วยแล้วจังเฮ็ดขายเลยบ่เอาจังเลยเนาะ
แมน แมน หันมันเป็นหน่วยแบบนี้แหละเป็นช่องสิล่ะบัดนี้เอาไปขายตลาดนัดบัดนี้
ครับ
ก็ต้นละก็ว่ากันไปเด้ ต้นละจักบาทก็ว่ากันไปโอ้ย ผมก็สิไปซื้อตอนมันเป็นหน่วยนี่ละ อันว่าท่านเป็นหน่วยบ่ซื้อดอกย่านมันเป็นแนวอื่นก่อน
นี่ก็ซอย
โอ้ทางนี้ก็มีช่อ
แล้วมันเด็กว่าเลยผมว่า
เบิ่งแหน่บักพริกก็จะสะอ่อน
นี่แหละ สูบน้ำ
ทงหน้าก็เป็นตาสะอ่อน โอ้
เฮ็ดน้ำฝัง
กล้วยนั่นปลูกหังสิงามคักตัวนี้
มันน้ำท่วมตายดิ
โอ้บ่โอ
แต่ช่วงงามหายงาม้ น้ำท่วมตายมันยัง
คือ ถ้าน้ำมาอีหลีหน้าน้ำนี่หลายคักบ่แถวนี้
นี่เดี๋ยวเพียงพี่แล้วนี่
บ่โอ
ลวดได้นี่บ่มีนี่ถอยมา
้ โอ้บัดนี้ไงผมเห็นนกไกลๆเนี่ยเขาเอิ้นนกหยังพูนนั่นบ่นกกัน
นกย่าง
บ่แม่นนกอีหยังก่อน
โอ้ดอกปากห้าง
นกปากห่างว่าติ
ครับหลายหายได้เป็นพันหมดเลย้
โอ นี่บ่ตัวนกปากห่างอันมันสิมากินนั่นข้าวกินบักหอยเชอรี่จังซี่เห็นบ่
ครับกินมอน กินหอย ครับกินหอยที่นี่
โอ้
มันบ่มาสมุนแต่เขาจำกุ้มจุ่มอยู่
นกปากห่างครับนกปากห่าง หลายคักเนาะนี่ครับคือเกษตรกรใหญ่จ้อยครับเดี๋ยวสัมภาษณ์จังหน่อยนะ ครับนี่คือเกษตรกร
ครับ
ของหมู่บ้านเฮาคือหมู่บ้าน
หัวขวาครับ
หัวขวาครับอำเภอกำมะลาไสยขึ้นตำบลหยังก่อ
ตำบลหลักเมียง
โอ้ตำบลหลักเมืองอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับยายจอยเฮ็ดนาปีละ3เทื่อครับ ปีละ3เทื่อเพิ่นทงหลายครับประมาณ30ไร่ ปีหนึ่งก็คิดเอาวันจะเฮ็ดนา3เทื่อ จังบางหันบางเดือนบางหันก็
เดี๋ยวเงินแสนอยู่หรอก
ขายไปอยู่ เขาให้โลละ10 บาทแม่นว่า
ครับ 10 บาท 40
โลละ10 บาทได้อยู่กับเงินแสนกว่าอยู่ว่าซั่น
10 บาท40
โอ้10 บาท40โอ้ถือว่าได้หลายครับนี่คือเกษตรกรถือว่าเป็นตัวอย่างนะ
มีหมดซุแนว
เนี่ยมีหมดซุแนว
กิน
อยากกินหยัง
เลี้ยกินยัง เลี้ยกินยังขาย
เหลือกินทั้งขาย โอ้ยสะอ่อนนี่ใหญ่จ่อยเด้ เมืองแน่นหน้าขี่รถเขามานั่นขี่รถเขามาหมู่บ้านเพิ่นน่ะ บ้านหั
หัวขวา
วขวา <laughs> ผมบ่จื้อจักเทื่อบ้านหัวขวากับผมขี่รถเขามาจากอำเภอกมลาไสยน่ะมองตรงสะพานน่ะ
นี่ท้ายเอาจังสิ
ตรงสะพานรู้สึกว่าเขามาน่ะคือจังเป็นหมู่บ้านทางจังหวัดอยุธยา
เขียน
เพราะว่าเป็นถนนกับงามๆคือภาคกลางแล้วสองข้างทางก็เป็น
ค่ายภาคกลาง ปลาเขา
ป่าเขา
ครับ
ถนนก็งามๆบ่ใหญ่ผมเบิ่งแล้วคืออยุธยาคืออ่างทองครับนี่คือ
มันสิไปจังซั่นล่ะซุมื้อ
เนาะมันรู้สึกว่าโอ้อีสานเฮากับบ่อนว่าสิแห้งแล้งกาฬสินธุ์ครับถิ่นเมืองน้ำดำ ครับกาฬสินธุ์นี่
ปลาบุญบ่อนคือแก่แจ้งหาง
ปลาบุญบอนปลาหยังก็
ปลานั่น
ปลาบุญปลากุ้มบอนคือแค่
ปลาคุ้มบ่อน
แกงหางก็คือจระเข้จระเข้มันแกว่งหางนั่นแหละเบิ่งแหน่บักพริก
ครับ
<laughs> ยายจอยเราตั้งชื่อว่าบักพริกน้ำบักพริก
ดอกไม้ช่อดอกไม้
ดอกไม้ช่อดอกไม้พะนะว่านี่ขนาดเก็บแล้วเด้
เก็บจะเศร้าเลย
โอ้ยหลายๆก็เว้าก็จนเว้าบ่ถูกแล้วล่ะ สะอ่อนบักพริก
ตัวนี้งาม
ป๊าดเบิ่งแหน่บักพริกช่อดอกไม้พะนะ
หักปัวมันสิ
หาแม่นมื้อต้องยามมายามมื้อเช้าครับมันสิงามเพราะว่ายามมื้อเช้านี่
มันสิออกสองาม
มันสิออกช่องามอันนี้มันเป็นเวลาบ่ายโมงครับ มันเลยอาจจะความสดใสของ
ท้าย
ใบไม้หรือของ หน่วยบักพริกมันอาจจะบ่สดใสกระดอ ข้างทางพี่ก็งามเลยแต่ว่าบ่ถ่ายเอาซื่อๆสะอ่อนทางพี่
ไหน ว่าให้
มันเป็นบักพริก
ยาป่าเบิ่งเด้อ
นี่นะ
จำไป
เบิ่งแน่เอ้ย นี่แหละครับพี่น้องป้องไปเอ้ยเขาเรียกว่า
เกษตรกร
เกษตรกรที่ขยันผู้ใดก็สร้างครับขยันหาอยู่หากินนี่จังแถวนี้มันก็ดีจังหนึ่งคือมันมีน้ำจากเขื่อนลำปาวครับ
ปลากระเบิดบ่อยาก
ครับปลากระเบิดบ่อยากบ่ตั้งแต่ดูหาดูเห็ดครับทางพี่ โอ้สะออนบักพริกสะออนทงหน้าแล้วก็บ่พ่อครับสะออนบักพริกขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ มาเป็น มาแบบ ชมแปลงเกษตร นะมาชมแปลงข้าวปลูกข้าวเขาเรียกข้าวนาปลัง ไม่ใช่นาปีข้าวนาปังนะครับข้าวนาปัง ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เปียว มื้อนี้ก็ถือว่า ก็จักสิเป็นมื้อดีบ่ดีครับมื้อนี้พอดีได้มีโอกาสได้มา เล่นทงหน้า ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือกันนะครับคือใหญ่จอยเพิ่นอยู่บ้านหัวขวา ตำบล กับตำบลรอบเมืองนี่แหละ
หลักเมี่ยง
เนาะ
หลักเมี่ยง
ตำบลหลักเมืองอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับได้มาเบิ่งทงนาเพิ่นคือทางพี่น่ะหมู่บ้านเพิ่นทางพี่ส่วนใหญ่เพิ่นมันสิบ่แล้งเพราะว่าเพิ่นนาเพิ่นนี่สิได้น้ำจากเขื่อนลำปางเขื่อนลำปาว
บ่แรงจักเที่ย
<laughs> เขื่อนลำปาวครับมันก็เลยมีน้ำตลอดปีแล้วก็น้ำคลอง น้ำคลองนี่ยาวเป็น10 กิโล น้ำคลองเห็นบอกว่าขนาดเดือนเมษานี่ น้ำยังท่วมหัวอยู่เด้ครับ คือถ้าบ่ท่วมหัวก็ประมาณเมตร50 60เซนน่ะ
ได้การเลย
ยาวยาวยาวเป็น10 กิโลแล้วก็ ปลาก็หลายเด้ คือว่าไงผู้ใดดูมักหาปลาปลาหยังแน่ก็ไง
มีทุกแนว
ปลามีซุแนวกับปลาคอปลาดุกพวกปลาเข็งปลา
พวกปลาธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
ธรรมชาติหนองเฮานี่คือบ่ได้ปล่อยนะครับมันปลาน้ำธรรมชาติเพราะว่าหน้าฝนเนี่ย น้ำมันสิหลากคือมันสิหลากกับคลองเพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันหลากแล้วปลามันก็สิมาจากหลายที่หลายหม่อง
มีน้ำมีป่า
มันมีน้ำมันมีปลาเขาว่ามันบ่มีปลาตั้งแต่น้ำบักพร้าวว่าซั่น
มีนามีข้าว
<laughs> อันนี้คือ เพราะฉะนั้น ที่ดินทางพี่ทงหน้าทางพี่ ผมก็สะอ่อนได้ทางอำเภอ คือจังหวัดกาฬสินธุ์บ่ว่าจะเป็นทางอำเภอของชัยที่ผมไปมานี่
ใช่หน้า
ของชัยเดี๋ยวนี้งามเขาเจ้าก็งามงามเขานั่น เขางามแบบ
ของใช่กำลังเกี่ยว
ยาวเป็น 10เป็น20กิโลเด้ครับ ทงหน้านี่เขียวตอนนี้ที่ผมไปผมเสียดายบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะมันนั้นไป มันทำเวลาจังหน่อย เนี่ยนี่ขนาดอยู่แถวอำเภอกมลาไสยครับ เป็นน้ำเขื่อนแต่ทางอำเภอของชัยก็เห็นว่ามีทั้งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแอ่งน้ำ ครับใหญ่ทงหน้าทั้งพี่มันเป็นทงหน้ามรดกหรือเฮามาซื้อ
มรดกส่วนมาก
โอ้เป็นทงหน้ามรดก
ครับ
ครับ บาดนี้ถามแน่อนาคตต่อไปตอนนี้เฮาก็เลข6ไปแล้วเนาะ
ครับ
บาดนี้อายุเฮาต่อไปข้างหน้าหมายถึงอีก10ปี20ปีนี่ เฮาก็สิหมดแฮง
ก็บ่เฮ็ดแล้ว
บาดนี้ผู้ใดสิมาเฮ็ดแทนเฮาเพราะว่าลูกเฮาเอาว่าไงเดี๋ยวนี้จังใหญ่จอยมีลูกจักคน
ลูกหลาน สาม
3คนผู้ใหญ่เฮ็ดหยัง
ผู้ใหญ่ก็อยู่นี่บ่ว่าหม้องนี้
ผู้ใหญ่อยู่นี่แต่ว่าก็บ่ทันพอเป็นประแดกในซุมื้อนี้แม่นบ่
บ่
คือก็บ่อยากเว้าเนาะเด็กน้อยสมัยใหม่ก็บ่แม่นเด็กน้อยดอกอายุก็30เท่าใดแล้ว
เออ 40กว่าแล้ว
40แต่ว่า40ก็บ่แม่น40ยังแก้วเด้40แบบ
เด็กน้อยเขาบ่เฮ็ดดอกซุมื้อนี้
มันเด็กน้อยขี้คร้าน มันไปมักตั้งแต่แนว บ่ดีบ่งามแม่นบ่ใหญ่
ก็มีบักอ้วน อ้วนก็อยู่กรุงเทพ
บาดนี้ลูกอีกผู้หนึ่งคือไอ้อ้วนไอ้เมฆ ไอ้เมฆเราก็เฮ็ดงานทางกรุงเทพกรุงไทย
ใช่ละ
เฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดงานทางที่เขามักเนาะ
ครับ
คือเฮ็ดไร่นานี่เขาจะบ่ค่อยมักแม่นบ่ แต่ว่าให้ขับรถเกี่ยวข้าวเฮ็ดอยู่
ไหน
เพราะมันได้เงินไว นี่ถ้าขับรถบริการเกี่ยวข้าว
ก็จะเขามันให้มาบริหารนี่ล่ะ
แล้ว คนที่3คือพี่จอย
ครับ
พี่จอยก็เป็นผู้จัดการของบริษัทอันนั้นเขา
ธุรกิจของเขาเขาบ่
ก็มีเงินบริษัทเนาะเดือนหนึ่งก็เงินไหลเข้าก็หลายแสนเป็นล้านเนาะ
ดูแล หน้าก็หน้าเขาล่ะ
ก็หน้าเขานั่นละแต่ว่าเดี๋ยวนี้กับผู้พอเป็น
เป็นผู้อาศัยผู้มาเฮ็ด
ผู้อาศัยเขา นี่เฮาเว้ากันตอนนี้คืออนาคตข้างหน้านี่หมายถึงว่า10ปี20ปี จังอีใหญ่จอยเฮาก็สิเป็น70ปีเป็น80ปี
ก็สิเขาเซาเขาหยังเขาว่าขายกันท่อนตัว
แห้งก็สิหมด นี่แหละปัญหาต่อไปก็เฮ็ดบ่ได้ก็สิให้คนเซาบัดนี้คนเซาก็คือคนเซาเนาะก็บ่รู้ว่าเขาสิเฮ็ดให้เฮาได้จังใดเขาสิเบิ่งดูแลเฮาจังใดเฮาก็ต้องจำยอม
แต่ว่า ครับ
นี่คือสภาวะ คนปัจจุบันนี่ครับผู้เฒ่าผู้แก่อายุ60 70 80ปีนี่ปัญหาคือลูกหลานบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาไปเฮ็ดแนวที่เขามาคือลงกรุงเทพกรุงไทยเนาะ
แม่น ส่วนตัว
นี่แหละครับ เกษตรกร ทุกหม่องเป็นคือกันบ่ เป็นคือกันบ่ครับถามเนี่ย
คือกันหมด
ปัญหาเพราะว่าหลายคนจังผมนี่ก็ลูกชาวนาเด้เพียงแต่ว่าผมได้รับราชการครู ก็เลยไปเฮ็ดไร่นา <laughs> มันบ่ถนัด
จังว่าชุ่มบ่มีน้ำคลองน้ำห้วยน้ำหยังนี่ก็เขาเจ้าก็น่าเฮ็ดนาปีเสียเดียวนี่
ครับ
ลูกเต้าบ่เฮ็ด
นี่แหละปัญหาหนึ่งทางบ้านผมนี่มันเป็น
ทางบ้านผมกัน
เฮ็ดนาปีครับบ่ได้เฮ็ดนาปังนำเพราะว่ามันอยู่อ่างอยู่เทิงอ่างคือมันบ่มีน้ำเพราะฉะนั้นหน้าแล้งจังซี่นี่เดือนมีนาเมษานี่โอ้ย
เป็นคือกัน
บ่ได้ลื่นกันได้กับประเทศเอธิโอเปีย มันแห้งแล้งอีหลีในทางพุ่นแต่ทางพี่กับทางอำเภอกมลาไสยอำเภอคลองชัยโซนพี่แหละครับของจังหวัดกาฬสินธุ์เขาเจ้าอุดมสมบูรณ์ ที่หน้าบ่ไงซะผู้ที่ไม่เป็นลูกเขยทางพี่นะบ่หันขี้ข้านนะบ่จบแม่นบ่ใหญ่
ดีเลยครับ
หันคนขี้ข้านนี่อยู่บ่ได้ครับเพราะว่า ลูกเขยทางพี่สิมาเฮ็ดนานี่เป็นคนสิมาเป็นอาชีพชาวนาต้องขยัน
มันซุมื้อมันบ่คือเก่า
ต้องขยัน
เวลาเฮาเฮ็ดก็จ้างรถเทียก
แม่น
รถเทียกปั่น เวลาอยากหว่านก็จ้างเขาหว่าน เวลาอยากหว่านปุ๋ยก็จ้างเขาหว่านปุ๋ยบ่ได้ลงแต่หัวคิดซื่อๆ
คือสรุปแล้วเจ้าของนาคือเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการเดี๋ยวนี้บ่ว่าผู้ใด
คือเอาเงินจ้าง
ครับเอาเงิน จ้างอย่างเดียว
ไล่ตั้งแต่หุด
ครับ มันสิมีรถเทียกรถตินตะขามนี่ปั่นรถที่สมลงบ่ได้
ไถ ทางพี่รถสมลงบ่ได้คูโบต้าสมลงบ่ได้
ครับ แล้วเลย
มันติดเนาะเพราะว่าน้ำ
มันสิติดแล้วมันก็บ่งาม
โอ้บ่งาม
มันบ่งามคือรถ
ตีนตะขาบ
ตินตะขาวเขาปั
บักใหญ่ก็นั่น่
นแล้วเขาสิมีอีเหินกวดให้เป็นร่อง
พัน
เขามีผู้รับจ้างต่างหาก อีเหินนั่น หล่อใหญ่สูง แล้วนี่ปล่อยน้ำทีเดียวมีร่องน้ำปล่อยทีเดียวปด มือหนึ่งสองมือก็หมด ร่องมันใหญ่ๆสินี่ร่องมันใหญ่ๆ
ครับ
ยามหว่านปุ๋ยก็จ้างนี่ผมรอจ้างเขานัดมือฮื้อมืออื่นคือมือฮื้ออื่นมืออื่นคือมือฮื้อหมุนนี่มา
ครับ
ว่าไหนบ่เฮ็ดจังจังแนวนี่ มาว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนั่นก็มีของเหลืออยู่
ครับ
ใครก็บ่เฮ็ด <laughs> หว่านปุ๋ยแต่นี่
ใครก็บ่เฮ็ด นี่
แต่นาก็ได้เกี่ยวแล้ว
นี่เฮาปักลงสิเดี๋ยวนี้กำลังสิเป็น เขากำลังงามขึ้นได้ประมาณจักคืบนี่อีกประมาณจักเดือน
อีกประมาณเดือนกว่าก็ได้เกี่ยว
โอ้เอ้าคือไวแท้เดือนกว่าหนึ่งบ่
ครับมัน70มื้อเด้
โอ
เขาซุป้นี่
เขาหน้าปังเขาเอิ้นเขาหยังพันเตี้ยพันหยังเขาเอิ้นพันหยัง
โอ้ยก็ พัน ความเร็วของมันเก้าซุ่ม90มื้อก็มี
อืม
ซุ่ม 100 120วันก็มี
อืม อืม
ช่วงนี้กลัวสิเฮ็ดไว้นี่ซุ่ม70มื้อนี่เฮ็ดเขาอายุสั้น
อา อื
61 อายุสั้นนี่
ม 70มื้อ
มันสิบ่ท่วมกับน้ำแจง
ครับ
เวลาน้ำแจงมามันสิมาเดือนสิงหากันยา
อา
จังว่าดิ
อืม
ตุลา นี่จังบัดนี้เกี่ยวอันนี้สิบ่ถึงนั่นเมษาพฤษภามิถุนาก็ได้เกี่ยวแต่มิถุนา
อืมคือข้าวหมู่นี้มัน70มื้อก็คือ2เดือนครึ่งซะเนาะ
แต่ว่า ครับครับ เพราะว่ามันนั่นมันต้องเลี้ยงปุ๋ยด้วยบาดนี้
อืม เร่งปุ๋ย
ผมเอามาใส่สีสอบไปให้เขาว่านสีสอบแล้ววันว่าเกิดเนี่ยก็สังเกตเบิ่ง
อา
นี่ทงมานี่มันมาแล้วส่งเงินเขา
จังเฮาลงทุนรวมเบ็ดเสร็จแล้วนี่ซั่วสิได้เก็บเกี่ยวนี่แต่เริ่มต้นนี่ซั่วสิได้เก็บเกี่ยวนี่ลงทุนปรับคิดเป็นเงินนี่ประมาณกลมๆเท่าใด
โอ้ย2-3 หมื่นนี่ดอก
ตี30,000แม่นบ่
30,000 30,000ก็
เอ๊ที่จริงหั้นเฮาตี30,000ถามว่าคุ้มบ่
50,000พุ่นล่ะ ทางเฮาซื้อเอาหมดซุแนว
เออเพราะว่าเฮาหมดซุแนว30,000นี่ แต่เฮาขายนี่ถ้าเฮายกหมดนี่มันเกินคุ้มอยู่เดะเนาะ
คุ้มอยู่ ก็ได้แสนอยู่
คือมันได้เงินแสนแหม
แสนครับ
คือมันเกินครึ่งอะเว้าง่ายๆ
เดี๋ยวนี้มันเขาไปขายว่านมัน บางหันมันลง9 บาทบัดนี้
อืม
ขึ้น9บาท 70 80แล้วเย็นกำลังสิขึ้นเย็น
ขึ้น เออ โอ้กำลังสิขึ้นอาจจะเป็น10ก็ได้
10ก็ได้
ของเฮาบัดนี้เบิ่ง ที่กำลังงามอยู่ตอนนี้อีกประมาณเดือน
เดือน
อีกประมาณเท่าใด ประมาณจักมื้อนี่
ประมาณเดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่านี่
ครับเดี๋ยวสิเกี่ยวอยู่
ก็ได้เกี่ยวเนาะ
ว่านปุ๋ยงวดนี้เฮาก็สังเกตเบิ่งว่าหน้านี่เฮาต้องมาดูแลเบิ่งว่าหน้ามันสิสวยสิมันส่ำใด
อืม
ทางพอพี่สังเกตแต่ว่านปุ๋ยเลี้ยงมันขึ้นเลย
อา
มันสิถอกทันที
อืม
นั่นถึงจัง ตามภาษาคือหน้าปีมันก็บ่ได้นั่นดอก
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันทีบ่ทีปานใด แต่จริงอยากเอาทีกว่านี้บ่ดิ
อืม
อย่างนี้น่ะ ให้เขาว่านให้ ว่าหันกัน ให้เขาว่านให้
อืม
นี่ค่าปั้นค่าไถก็ตกไร่ละพันกว่า ให้เขามาเฮ็ดทั้งค่าว่านไร่ละ1,100ทั้งค่าว่าน
อืม ไร่ละ 1,000 กว่า เทิงค่าหว่านนี่ไร่ละ 1,100ครับนี่คือ
ครับ ค่าปั้นค่านั่นค่าว่าน
ครับ
ไร่ละ 1,100
นี่ นี่คือ เกษตรกรของทางกาฬสินธุ์ครับ นากะแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าก็
ผู้บ่เฮ็ดเด้นี่ถ้าผู้เฮ็ดเอาก็สิบ่ถึงปานนั้น
เออ มีบ่ผู้บ่เฮ็ดก็มีบ่โอ้
บ่อัน ผู้บ่จ้างเฮ็ดเอานั่น
เออ คือเฮ็ดเอามันก็สิถูกลง
ก็สิถูกลง เพราะผมจ้างตลอด
อืม คือบ่จ้างแต่ว่าผู้เฮาบ่มีผู้ใดเฮาผู้เดียวก็ต้องจ้าง
จ้าง
ใช้เงิน
ผู้มีคนหนุ่มแหน่ก็เขาเจ้าเฮ็ดเอามันก็บ่ได้จ้างก็ตกไร่ละ
ครับ ครับ
600-700นี่ล่ะเอามาปั่นแล้วเขาเจ้าก็
ครับ ครับ
มาเฮ็ดเอา
ครับ
มอบเอาหว่านเอา
นี่คือชีวิตของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทางกาฬสินธุ์เนาะ
ปุ๋ยเขาหว่านเอา ครับ
อันนี้ก็คือตั้งแต่ขั้นตอนในการเฮ็ดไร่นากว่าจะได้เก็บได้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวก็แล้วแต่จังพันธุ์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ2 เดือนครึ่งก็ได้เก็บเกี่ยวครับประมาณ
เขาอยู่สั่นแทน
มันเป็นข้าวอายุสั้นครับส่วนใหญ่ก็บ่ได้เป็นข้าวเอาไว้กินดอกส่วนใหญ่ก็
ขาย
<coughs> ขายข้าวมื้อนี้คือถ้ากินก็ส่วนใหญ่ก็เป็นข้าวนาปีเนาะจังกินมันก็สิว่าข้าวอ่อนข้าวหยังแต่ข้าวมื้อนี้เขาอาจจะไปเฮ็ดเป็นแปรรูป เกี่ยวกับอาหารสัตว์อาหารหยังก็สร้างเนาะ
แต่เขาสิเฮ็ด
นั่นแหละแล้วถ้าเขาเฮ็ด คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้พี่น้อง นี่ครับคุณครูปัญญาฤทธิ์เพิ่นมาเฮ็ด แผงโซลาร์เซลล์ติด ระบบไฟให้ยายจ้อยพี่น้องกำลังสิ เอาผสมปูนเทใส่เสาบ่ให้มันล่ม นี่โอ้ย คักแน่คักแน่เบิ่งบัดนี้น้ำ ติดซัมเมอร์ซัมเมอร์พุ่นน้ำอยู่พุ่น พัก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 เลย นี่น้ำไหลเข้าท่อส่งไปหน้ายายจ้อยนี่ งามคักงามแน่ ปกติยายจ้อยเพิ่นก็ใช้เครื่องนี่แหละติ รถไถเนี่ยตึกๆบาดนี้บ่ได้ใช้แล้วเงียบกริบเลยบัดนี้ สำบายคัก